สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง มาเลาะเบิ่งสวนแตง หุ่นไหลกาเฮา โอ้ย กากินแตงหมดครับพี่น้อง เบิ่ง กำลังหน่วยใหญ่ ดกอยู่เด้อ บ่ดกแฮงดอกพี่น้อง ดกแฮงหน่วยเพิ่นสิบ่ใหญ่นะครับ หน่วยงามๆ โอ้ย กาเจาะบักแตงหมดครับพี่น้องเอ้ย หน่วยกำลังงาม ไถ โอ้ย นี่ มึง โอ้ย มึงพี่น้อง
บ่ได้เก็บออก เก็บออกแล้ว
ไถ โอ้ย
เสียเสียงหมดเลย
เอา สวัสดีพี่น้องก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านด้วยค่ะเด้อ
หุ่นไหลกาเฮาสิเอาอยู่บ่
เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ อ้าว มื้อนี้หุ่นไหลกาบ่อยู่กะซ่าง สิหาเสือกมาขึงล่ะค่ะ
แม่น
สิได้หาเสือกมาขึงแล้ว บ่ได้ บ่ได้ บ่ไหว
โอ้ย เจาะ
เจาะแทบทุกหน่วยเลย หน่วยใหม่
เอ้า คุณ
เอาค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องเข้าสวนตัดผักเด้อค่ะบล็อกโคลีเฮาพร้อมตัดล่ะ
แม่น มึง
เบิ่งมันกินหมดเลยนะ
โอ้ย แต่เสียดายพี่น้องเอ้ย
กำลังไง
มึง รักษาได้ดีเด้อ หุ่น <laughs> อะไร
<laughs>
คือคนบ่พี่น้อง <laughs> ไป ตัวนี้อีกแปลงปลูกที่แรกครับ เป็นหน่วยแล้ว
กำลังหน่วย
แม่น
โอ้ย ไหวบ่ไหว
เอามาเบิ่งแปลงสองกันครับพี่น้อง
แปลงนี้งามแฮง ไว้อยู่ใต้ งามใต้
นี่ครับ กำลังติดดอก ติดหน่วย นี่ หน่วยกำลังเป็นหน่วยแรกครับนี่
บ่ย่างเข้าไปเด้อ เพราะว่าย่างเข้าบ่อยากย่าง บ่ย่าง
แม่น
โอ้ย นี่ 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 มันย่างเด้อ
บ่อยากข้ามเครือเพิ่น บ่
แม่ เกี่ยวบ่เกี่ยวดอก
แม่น เออ อู้ งามครับแปลงนี่ แปลงนั้นดินเพิ่นอาจสิบ่ดี ตัวนี้บักแตงน้ำหมอกครับ
แต่ว่าตัวนั้นสิงามแต่ต้นพุ่น
แม่น
หากเขาก็งามอยู่เด้อล่ะเนาะ แต่จังได๋ เบิ่ง
บักแตงน้ำหมอกครับพี่น้อง
หน่วยใหญ่ส่ำใดเนาะ แตงน้ำหมอก
แม่น
กะฉีดให้
ทางใบเอา
ทางใบเอา
อาหารทางใบไป ตัดผักครับพี่น้อง ผักกะใหญ่เร็วๆ บัดนี้
ก็งามแล้วนั่น เห็นบ่ บ่มีหนาม
ขนาดเฮาบ่ทันตัดบ่ เนาะ เมืองขนาดก็งามงามหว่านแบบบ้าๆเด้อพี่น้อง
ไปตัดเลยนะคะ
บ่ให้พี่น้องเมืองก่อน นี่
ตอนนี้ยังบ่ทันตัดแม่นบ่
แม่น
ผู้งาม
ต้นเพิ่นบ่ทันได้อยู่ แต่ใบเพิ่นได้แล้ว
ได้แล้วเนี่ย
เมืองครับ
ตัดอยู่แต่ว่าสิบ่ทันได้ตัดดอก
มึง
ขนาดกวางตุ้งสิตัดนำก้นค่ะมาเอาดอกก่อน
ไป มึงดอกอุ้ยขนาดต้นน้อยๆเอ้ยนี่พี่น้อง มึง
พันธุ์ซื้อมา
แม่นพันธุ์ซื้อมา มาพี่น้อง
นั่นดอก
ไสนี่ดอกกำลัง
แน่นๆ
งามเลยครับบรอกโคลี
ตัดโละเลย
ตัดโละเลยเด้อพี่น้อง อุ้ยเหงือดแห้งเด้อเนาะ <laughs> นี่อย่าเหงือดสูงแล้วเด้อ
โอ้ย พี่น้อง
ฮะ
สะออนมากเลย
โอ้ยฝอนในสวนผักเลยนะ
จังซี่เขาก็จะโอ้ย
นี่ครับพี่น้องดอกเอาใบออกเอาใบออก นี่ครับ ดอกใหญ่ๆเลย
สุดยอดบรอกโคลีเด้อจ้ะ
แม่น
งามแฮงนี่จังซี่ยังว่าถูกใจ แต่มักคนเขาก็ดินเหนียวเนาะดอกใหญ่
แม่นนี่ดินเหนียวเด้อพี่น้องบ่แม่นดิน
ฝั่งนี้เป็นดินเหนียว เหนียวปนทราย
ดอกอลังการแฮงครับพี่น้องมึง
งามมาก
แต่ละดอก
ที่รอคอยก็สิได้กินแล้วได้บาทนี่
รอคอยมาด้นครับพี่น้อง
โคลี่
พี่
หลายเดี๋ยวเอาดอกได้ก่อน
นี่หลายดอก เหมือนครับดอก
โอ้มันหลายตัวนี้
ใหญ่ๆเลย
ผลผลิตออกหลาย
บ่ได้ถ่ายสู่ดอกเด้อพี่น้อง ดอกใหญ่ดอกน้อย ดอกปานกลาง
กล่องก่อนแม่นบ่ทางนั้นมีบ่
นี่ ไหน มีไหม นี่ หยุดเอาไว้ข้างพุ้น ไว้ข้างพุ้นเลย มาพี่ พี่ ยืดออก ภูมิใจแฮงครับพี่น้อง ใหญ่ซ้ำนี่อยู่ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาครับพี่น้อง
เสียดายยอดต้นนี้เด้
เอาไปโลด เพราะว่าเขาต้องโละปลูกใหม่
ไปเฮ็ดกิน
เออพี่
โอ้หมอกหมอกคือหนาว
น้ำ
เว้ย
<laughs> อุ้ย ย่านแต่มีดเลย <laughs> บ่ถ่ายไกลดอกเด้อ เหงื่อแห้งก็โพด <laughs> นี่นี่นี่ คุณภาพ ได้บ่ นี่แหละครับ พี่น้องเพิ่นก็รอคอยบล็อกโคลี่นี่แหละ <laughs> พึ่งดอกครับ <coughs> อันเพิ่นได้ดอกเพิ่นก็ใหญ่เร็วอยู่ได้ล่ะ โอ้เป็นจะได้พี่น้อง สั่งเข้ามาเด้อบัดนี้ <laughs>
เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ค่ะ
แม่น
เดี๋ยวอยากได้สดๆ
ส่งไปรอบนั้นถึง FC ยังเนาะ
โอ้บ่ถึงป่านนี้ก็เน่าแล้วล่ะ
<laughs> ถึงกันหมดสุคนนี่ยังเนาะส่งมาบอกให้เด้อ <laughs> ว่าผักเป็นจังได นี่นี่นี่ อ่อนๆเลยครับเนาะ วัววัว ต้นงามๆ
โอ้งามแฮะ เอาแต่ดอกใหญ่ๆเพิ่นเด้อค่ะ
เนียนต้องเลือกครับ
ดอก
นี่
กำลัง
นี่โอ้
หวานแท้ๆเด้อนี่ เห็นหน้าตาจังสิ
เห็นหน้าตาหล่อๆคือมือกล่องบื้อ <laughs> เอ้ยขนาดต้นบ่อันนี้ได้พี่น้อง
ขนมอยู่ในห่ม ห่มกระถอด
เดี๋ยวเก็บไปไว้ก่อนครับพี่น้อง ค่อยมาตัดใหม่ ฮะ
งัวกินคันบ่กินยอดใหญ่คือเก่าพี่น้อง
แม่นนี่
ทั้งงัวทั้งหมูได้นี่ <laughs> อันสมรภูมิมาอย่างคักเลย หมูหลุดออกมาก็มากินใบมัน
โอ้
แต่ว่าเขาค่ายอดค่ะ
แม่นดอกงาม
ค่ายอด คันแม่นยังมียอดอยู่กะได้กิน นี่อันนี้เอาไปผัดกินเองก็ได้
แม่น ตัวใดแตกบ่ขายครับ
ตัวใดบ่ค่อยสวย แต่ว่าก็กินได้เด้อล่ะ มันก็งามอยู่นะเห็นบ่
แม่น แต่ว่าเพิ่นสิ
ดอกเขาสิ ออกบ่สมบูรณ์ปานใด
เป็นปองแหน่จักหน่อย
เสียโคโลเคเล โอ้ผู้จัดการมาแล้ว ที่เป็นจั่งซี้นี่ผู้แหน่เพิ่นว่าโอ้มันแก่บ่บ่เด้อค่ะหนอนเพิ่นกัด
บ่เด้อคันห้อยหนอน คันดอกใดแก่สิบ่ส่งให้พี่น้องเด้อ
บ่มีแก่ดอก
<laughs> สิเอาไว้กินเอง
บ่ได้ลองเอาไว้เอาเม็ดมันเนาะ
<laughs> ฮะ
สิดีบ่เอาไว้เอาพันธุ์มัน
บ่ ครับ มา <laughs> หดผักติ
นี่ค่อยเอาใบปิดไว้
<laughs> ลองปกมือ
ขาวดีคือเพิ่นว่าอีหลีค่ะพี่น้องงามอยู่
แม่น ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้เก่งจังเล
<laughs> เก่งจังเลย
ย
น่ะ
ตื่นแล้วเหรอ
นี่
หายป่วยหรือยัง
วันนี้ ฮะ
อะไรตายฟู
อะไร
ยกช่วยหน่อย
ยกได้ไหม เออยกไป
หนึ่งสองอึ๊บ
ว้า
ว้า ทำไมมันหนักเหรอ
มันใหญ่ไป
<laughs>
มาเด้อมาเด้อ
ป้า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  ไอ้ได้อยู่น่ะ นี่พันเบ้าเด้อค่ะตัวนี้พันเขาสั่งมาเพิ่นกับใบเพิ่นก็สิบ่สีขึ้นเลย
แม่นแต่กระดอกใหญ่ ใบสิบ่หนา
เห็นบ่ จับนี่เบาเบา
<laughs>
ดอกเพิ่นเบา
แม่น ครับ
อันนี้พันสั่งมาเพราะว่าของเจ้าของใหญ่บ่ทันเนาะว่าหั่นบ่ทันพ่อแปะก็เลย ลองสั่งมาปลูกเบิ่ง
แต่กระดอกงาม
ดอกใหญ่อยู่ค่ะหากแต่เพิ่นเบา
ใบเพิ่นบ่ค่อยมี
ดอกใหญ่แต่เบา
แม่น
ไม่หนัก
นี่
โอ้ยแต่ดอกงามๆ
แม่น โอ้เป็นตางามพอตัดเด้อพี่น้องปลูกที่เหลือ ใหญ่บ่น้อสิใหญ่บ่น้อ
แต่สิเป็นขนขนออกมาเนาะ
นี่
มองแน่ไหม
โอ้ย
แม่น
ก็รู้
นี่บล็อกโคลีเอามาใส่งามค่ะ
มาเสียม
มาเสียมมองเพิ่นบ่ขึ้นอุ้ย
นี่แหละครับ งัวมาเหยียบ
ตัวนี้ก็เล็ดงัว
<laughs> งัวพี่น้องบ่ลามมันละ
แต่อุ้ยแล้ว
มีเข้าหักบ่ลาม
โอ้
จะได้ตักเตือนไป จดเศร้าปล่อย
ลูกวัวหายเนาะ
ครับ ครับ ฮะ นี่ดิบ่ตัด
มันเย็นเลย
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
ยังไม่โตเลย
โอ้โหใหญ่เว้ย
จะเดือดแนบ
ตาย
อย่าบอกดุหลาย
<laughs>
โอ้ยนี่
เอาไหม
หางขาดเลย
เอาหางขาดเลย
จับมือมันเหรอ
อุ้ยดอก
จะกระโดดมันเหรอ
มึงเนี่ย
ตัดป่องออกก่อนแล้วเราก็ค่อยเอากระสามาเก็บเท่าเดียว
แม่นะเข่ง โอ้ดอก
เดี๋ยวจะได้กันงาม
เอาไปใส่เข่งเลยลูก
เดี๋ยวจะได้กันงาม
เอา
เก็บไปเก็บไปใส่เข่งเลยเห็นน้องเก็บไหม เอาไปเก็บติล่ะ
โอ้ ได้หลายดอกอยู่มื้อนี้ <laughs> ดอกงามอยู่
บ่หลายจะได้ เบิ่ง
อุ้ย นี่แบบนี้ไปกินเอง
นี่เอาไปให้พี่น้องพัด
เนี่ยมึงยาดอกครับพี่น้อง ปาดมึง
แล้วก็โอเคอยู่ได้เลยเนาะ
ต้นบ่ใหญ่แต่ดอกใหญ่กว่าพามือ
อยากเพิ่นก็ว่าแต่สิบ่ขึ้นบ่ขึ้น
โอ้
โอเคเสร็จแล้วแปลงนี้
นี่ ไป
ยกไปเลยลูกอันไหนแม่ตัดไว้หนูนี่แม่ตัดไว้ยกไปสิ ใช่ไหมน่ะ
นี่ตัวนี้ตัดยังตัวนี้ยังไม่ได้ตัด นี่
นี่หัวเหยียบเพราะต้นหัวหักแหม
<coughs>
เบิ่งเป็นหยอดออกมาข้าง
ไหน
ถือมาถือมาถือข้างล่างมา
เอาถือมา ยกมาเลยไม่ต้องหักไม่ต้องหักเออไม่ต้องหักโจมไป เออน่ะอุ้มไปเลยเออหนักไหม
นั่นแหละเก่งจังเลย
ฮะ
มาเลยวัวลูก
โอ้ไป
ป้า
เออเดินเดินเดิน
เจอลูกไปยกสิล่ะ
เออ เก่งเอา คนเก่งมาช่วยพ่อครับวันนี้ เออ <laughs> เสือเขียวพอได้ <laughs> เสือเขียวมาอย่างนี้ <laughs> พูดพูดพูดเพิ่นห่อนเพิ่นพูด <laughs> ว่าแต่หน่อย
ของสิหน่อย แน่มึงด้วยตาคิดว่าน้อยค่ะแต่ว่าว่าน้อยเลย
โอ้
โอ้ยมีความสุขคัก
เออเออ นี่ไปเมืองนั่นจงไว้ตั้งแต่ตัดรอบแรกสองต้น ต้นจามเลยนั่น
โอ้ยน่ะลูกกู <laughs>
โอ้ย
เจ็บบ่ เจ็บบ่โอ้มืนซื่อๆบ่เจ็บดอกเออ
รอบแรกพุ่นได้นี่จงไว้เหลือสองต้น
นี่สองต้นสุดท้ายเฮาสิตัดราคาเดี๋ยวสิได้ปั่นแล้วก็สิได้เอา
แม่น ยังดอกงามอยู่
เบี้ยต้นนั้นมาปลูก เพราะว่าเฮาต้องเผาปลูกเนาะเพิ่นสิฮ้อนก่อนค่ะ
แม่น
เฮาก็เก็บ
ไป หนึ่งแล้ว
อ่ะตัดกะหล่ำปีให้บ่าวสุวิทย์แหน่ บัดนี้ ตัดเลย สิเป็นคนถือกล่องแหน่จักเทื่อ
ตอนนี้นักไป
เหลือบ่หลายจ้ะ กะหล่ำปีเหลือไม่เยอะ
ไป ได้อันหนึ่งแล้วแม่
ครับ โอ้หามาแล้ว เก็บถ้าเก็บ
เอาเลย
ไม่จับ
ไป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 
โอ้ยยังไม่
เอา
เอ้ยเจ็บเลยพอ เจ็บมันหนัก
หมูมันหนักอ่ะ
โอ้ยมันหนัก
โอ้ย
หนักสำหรับเด็กหน่อย
หนังมันหนา ไปไป
ไปเก็บสองหัวนั่นมา
มาแล้ว
เก็บมาไปนะเก็บมา น้องเอาบ่ได้ดอกน้องนักมาไปเอามา วางลง เออไปเก็บมาอีก
เก็บไปแล้วแม่
ครับ
เอาละ อยากเอา
เอ้ย เนี่ยมันมาจากไหนผักนะ
ฮะ
มันนะ
มันมาจากไหนน่ะมันมาจากนี่แหละ
อย่าลูก
แหนงกำลังงามเลย
จะตอบยังไงมันมาจากไหน
ไม่เอาไม่ไงอะลูก
หนอนเหรอ หนอนเหรอ
หนอนใช่ใช่หนอนหนอนเหรอ
หนอนมันกัดเหรอ
ใช่
อะไรนี้หน่อย
หนอนมันกัดคนตายเลย หนอนกด เอา หนอนมีอีกแล้วเหรอ
หนอนมีอีกแล้วเหรอ
เอาน้ำ
เร็วเร็ว
น้ำมาแล้วลูก
เอาเร็วเร็ว โอ้ยเดินเดิน เดิน
เจอแล้วลูก
โอ้เก่งจังเลย โอ้ยโอ้ย ย่า
เสร็จแล้ว
ข้าวเช้าก็สิเป็นข้าวเที่ยงพุ่นล่ะพี่น้องมื้อนี้ <laughs>
ก็แล้วง่ายดอกจ้า
แม่น
แต่ก็เดี๋ยวแป๊บเดียวก็แล้วแล้วละเพราะว่า
เหลือเก็บบักเขือ
เก็บมะเขือเทศ
เขือเทศอีก
กับมะเขือ
แม่น
แต่ก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหลายดอกค่ะ เนาะเอาแค่ขาวๆพอ
แม่น พี่น้องก็เห็น
เบิ่งดูล่ะ
ดูแล้ว <laughs>
<laughs> เดี๋ยวก็สิว่าอีกเว้ยเก็บดีเนาะ <laughs> บ่ว่าดอกหรอกว่า มีผักก็เก็บผักเลยพี่น้อง
แม่น
ยอดมันเอาไปหา
ปลูกจั่งใดได้งามแท้ปลูกจั่งใดได้ใหญ่แท้พี่น้องเพิ่นก็ถามมาหลายโอ้ย ก็ สิว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง
รดน้ำเพิ่นหลายๆเพิ่นก็งาม
<laughs> รดน้ำ ใส่ปุ๋ยพรวนดินนั่นล่ะ
มีระยะเวลาของเขาค่ะอิหยังก็สร้างค่ะแม่นดูแลมันเป็นระยะเวลาถ้าเรา
แม่น
อันนี้มันก็
เบิ่งดอก
งามเฮาแค่เฮาใส่ใจดูแลบ่ว่าอิหยังดอก ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นล่ะเนาะ บ่ว่าแต่เฮ็ดอิหยังคือกัน ผ่าข้างในเด้อค่ะพี่น้องประมาณเที่ยงนี่ล่ะเราก็ผ่ากินข้างใน
แม่น
ตัดไปเพื่อซื่อๆ
แต่ก็เหลือให้พี่น้องได้หลายอยู่นี่
โอ้หลายอยู่ดอกค่ะบ่ได้กินไปเรื่อยๆอยู่
แปลงนี้ปลูกหลาย แม่นแต่น่ะก็สิโละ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 ออกพอปลูกครับเดี๋ยวอากาศเพิ่นร้อนก่อน เวลาแปะผักบาสุวิทสิบ่ได้เฮ็ดโฮมเด้อ
บ่ค่อยทายปานใด
<laughs> แปะเลยแปะแต่ยามแล้ง
สาวกนิกามาแปะผู้เดียวดอกเขากระทาแต่หัวน้ำปูนงามขนาดบอกไปพาเพิ่นไปเบิ่งในงาม
แม่น นี่ครับ นี่กำลังแปะใหม่ได้อาทิตย์ หนึ่งหรือประมาณ10มื้อครับนี่ ตัวนี้ก็แปะได้ประมาณ20วัน20กว่าวันเนาะครับนี่ พรวนดินแล้ว นี่ครับตัวนี้บ่ทันได้พรวน บรอกโคลีครับพี่น้องนี่ โอ้ยยาวถึงพุ่นเลยข้าวโพดเขากำลังงามครับ รอใส่ปุ๋ยข้าวโพด เอาพาพี่น้อง อัปเดตจำนี่ก่อนครับ นี่เบี้ยผักเฮากำลังเพาะ ไปเรื่อยๆครับปีนี้อยู่กันยาวๆครับสวนผักครับ หวานยังบ่ซ้ำ
เก็บบักเขือโอ้ยบักเขือเทศพี่น้องต้องเก็บไปโบมค่ะ
จ้า
กากินหมดเลย ตัวใดแดงนี่เขาเจาะเลยค่ะนั่น บ่เหลือเลย เอ้า
จ้าหายแฮง
มื้อนี้ก็สิได้เก็บบักเขือเทศนำละเอ้าหมดมื้ออยู่กันในสวนนี่แหละค่ะ บ่ได้ไปทางไหนมาทางไหนดอกเนาะ
หน่วยคือลืมๆอยู่
อันบักเขือ
เดี๋ยว
กะหน่วยดีดีดีดกดกดกพี่น้อง เก็บเก็บเก็บ
หน่วยลางสร้างอยู่พามาเมืองไกลๆหน่วยดกเนี่ย
เห็นอยู่
แห่งหลีใบออกให้แต่ ดก นี่หลีบ่ทันแล้วอยู่
แม่นหมดแล้วนั่นมีแต่หน่วยบักเขือแล้วนั่น ความสุขของคนปลูก ก็คือการได้เก็บผลผลิต แล้วก็มีรายได้
ไปขาย รับไปขาย
<laughs> กับมีรายได้นั่นไงมันบังตาอยู่นั่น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 
เดี๋ยวบ่ทันได้เก็บ
มีคนสั่งอยู่เด้
บ่
ต้นนั่นเด้อ ต้นซื้อกระสาน่ะ อ่ะขาวๆพี่น้อง
ต่างคนต่างเฮ็ดบัดนี้ครับพี่น้อง
เก็บเลยบัดทีนี้ก็สิ
มันหลายผลผลิตหลาย
หยอด สรุปครั้งเดียวเทื่อเดียวเนาะจ้ะ นี่มะเขือนี่ก็สิ เก็บแต่บ่สิบ่ได้ถ่ายเบิ่งดอก สิไปหาของมามัดขึ้นไว้อยู่ บ่ไหว ดกดกดกค่ะ หักโอ้ย เหลือใจเด้
พี่น้องบ่ได้ปลูกกะหลายมากินแล้วซุมื้อ
เหลือพี่น้องมากินเอาซื่อๆก็มี
<laughs> พูดมาอีกแล้ว
โอ้บ่ไหวบ่ไหว นี่ ผู้ใดมักกินมักอันนี้ เอาไปไว้ถ้าปั่นเด้อพี่น้องเขาว่าปั่นกินเนื้อแน่น หน่วยใหญ่ก็ใหญ่เสียดายเดี๋ยวสิเก็บไปโบมก่อนค่ะ
เกือบแล้วแล้วครับพี่น้อง
น้อง
มาดูผลงานตัวนี้บักเขือเด้อ
น้อง
อย่าเว้า <laughs> นี่ครับ นี่บักเขือได้เข่งหนึ่งครับพี่น้องใหญ่ๆ ดอกงามๆครับ นี่
โอ้
กะหล่ำดอก โอ้โหกะหล่ำปี คือเก่าครับพี่น้องคือเก่า กวางตุ้งบ่ได้เก็บ คะน้ายังเก็บ เอา ตอนนี้3 โมงเกือบ4 โมงแล้ว ถ้าได้กินข้าวอยู่พี่น้องเอ้ยเอาข้าวมาส่งเนี่ย <laughs> ไปรอไป งานครับพี่น้องมา
นี่ก็สิเรียนสองรอบพุ่นละจังสิหมด ทั้งบักเขือทั้งอันนี้ ปัญหากวางตุ้งยังบ่ได้เก็บค่ะมื้อนี้บล็อกโคลีหลาย
จับไว้จับไว้จับไว้ใส่ไว้นี่
วันนี้บล็อกโคลีได้เป็นเข่งเนาะได้หลายกว่าทุกมื้อ
แม่น
กะหล่ำดอก เข่งหนึ่งกับ ครึ่ง กะหล่ำปีน้อยหนึ่ง
เอาได้ไหม
ไปค่ะพี่น้อง ถ้าเมื่ออันนี้บักเขือ เทศ ตัดไปโบม ที่บ้าน ไปสรุปคลิปกันอยู่เฮือนดีกว่าค่ะมื้อนี้ผลผลิตเฮาเต็มรถเหมือนเดิม
เดี๋ยวไปเที่ยวเดียวเลยแหละ
ไปจ้า
มาหอดเฮือนแล้วครับมื้อนี้ เอา
สรุปผลงานเนาะจ้ะ
ผักของเฮายังแน่นๆอยู่คือเก่าครับพี่น้อง
ยังหลายคือเก่าเนาะ
แม่น
ว่าแต่สิบ่น้อยโอ้ว่าแต่สิบ่หลายว่าแต่สิน้อย
นะ เว้าจั่งใด
<laughs> น้ำมือกับปวงนั่นล่ะนี่บักเขือของเฮาเนาะค่ะได้เข่งนึง เครื่องเข่ง
แม่น
ใหญ่
นี่เขือเทศเก็บมาบ่มเป็นบางส่วน
นี่อันนี้สิเก็บมาโบม จ้ะ คันให้ซุกบ่ได้ค่ะพี่น้องกล้ากินเหมือนนี่จากนี่บักเขือลีก็ได้หลายค่ะได้กระเข่งใหญ่นึง ก็มีกะหล่ำปีกะหล่ำดอกซ้ำนี่ล่ะค่ะผลงานวันนี้เนาะค่ะเก็บซ้ำนี่ก่อน
คะน้าบ่ทันได้เก็บเอาไว้มื้อหลัง
คะน้ากับกวางตุ้งมาได้เก็บค่ะไว้มื้อหลัง
แม่น
เอาลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์สาวกรรณิกากับบ่าวสวีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไปมื้อแลงไปขายเฮาต่อ
แม่นจ้ะ จะสิได้ไปขายต่อบ่ดอก <laughs> จะได้แต่เบิ่งหยานยากเนาะ
แม่น
เหลือบักพริก บักพริกก็สิเก็บรอบหน้าพุ่นละค่ะ บักพริกหน่วยงามงาม